ใครสนใจ ดอกหมากโยงๆครับ ตรงยาวๆเลย สีดอกหมากครับ แบ่งเบาๆนะครับตัวนี้ ห้าใบแดงครับสีดอกหมากครับ ส่วนที่เหลือตัวนี้ จะเป็นไก่ตำหนิอกคด ครับ สองตัวเหมือนกัน ตัวลายข้างใน ไอ้ที่ไม่มีตำหนิแบ่งไปหมดแล้วครับ ตัวนั้นก็เหมือนกัน อกไม่ตรงครับอกคด นกแดงแซมขาว ทรงยาวทุกตัว นี่ มานี่ครับ ไก่นมครับ กำลังขนยังไม่สุด ห้าหกเดือนไก่หกเดือนครับ ไก่นมชุดนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นลายรุ่นนี้ก็ห้าเดือน ตรงนี้จะเป็น แม่ลายพ่อเป็นเหลืองหางขาวนะครับสีออกมาก็จะประมาณนี้ ออกลายเหลืองๆหน่อย พ่อเป็นเหลือง นั่นก็ลายตัด ตัวนี้สีสวยครับ สีสวยหน้างอน ใช้ได้ สวยเลย เสียอย่างเดียวครับ อกอกไม่ค่อยตรงครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไร เป็นนอนคอนตั้งแต่ตอนเด็กๆหรือเปล่าไม่รู้ มีพี่บางท่านก็บอกว่า ไม่ต้องให้นอนคอนให้นอนเป็น เป็นแผ่นกระดานหรือว่าอะไรพวกนี้ สำหรับ พี่ๆเจอปัญหาไหมครับอกคด ไก่ชุดนี้จะไปปล่อยไว้ทุ่งนาแล้วมันขึ้นนอนบนต้นไม้ <laughs> ธรรมชาติล้วนๆครับ แต่ว่าทรงยาวทรงดีอยู่ หน้างอนรอเลยตัวนี้ สีสวย หน้างอนดี เสียงเดียวอก ตอนนี้ก็กำลังจะเป็นหนุ่มครับ เดือยยังไม่ออกตุ่มเลยเนี่ย มานี้ครับ